New CHR Born Unique.
เปียเฮ้ย กูมีเรื่องจะขอร้องมึงอะ
อะไรเหรอครับบอส
กูอยากชนะไอ้ชองอะ กูจะเก่งกว่ามันให้ได้อะ มึงช่วยสอนกูหน่อยดิ
แต่ถ้าให้ผมสอนเนี่ย คืนนี้บอสเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้นอน
เอาดิ ไม่ได้นอนสักคืนไม่ตายหรอก
ถ้างั้นรีบไปครับ
เอ้ยเดี๋ยว จะไปไหน
ขึ้นห้องผมไงครับ จะให้ผมสอนไม่ใช่หรอ
กูให้มึงสอนเรื่องขนม
ผมล้อเล่นครับ แต่บอสต้องพยายามจำหน่อยนะครับขนมฝรั่งเศสเนี่ย รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ
เอาดิ
ส่วนประกอบที่สำคัญแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของฟินองเซียคือ
เล่าลำปะ
นั่นมันกาเล่ผงแอลมอนด์ป่น
พาวเมียพาวเมีย
พอลเมียชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly pie
มาเดลีนรสช็อกโกแลต
จำด้วย
จำ
ขั้นตอนแรกคือ
ตีไข่ไก่น้ำตาลทรายและเกลือ
อันนี้อะไร
มิลเฟยชูเฟร่เอแคร์ butterfly pie เฮ้ย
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 นี่ลุงกับเชฟทำอะไรกันอะหรือว่าเมื่อคืนพวกลุง
มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดนะเว้ย ไอเวีย เมื่อคืนมึงทำอะไรกู
บอสครับ บอสจำไม่ได้จริงๆเหรอครับว่าเมื่อคืนบอสทำอะไรไว้อะ
จำอะไรกูทำอะไรมึง
ก็เมื่อคืนอ่ะบอสร้อน เหงื่องี้ท่วมเลย ผมก็เลยนั่งพัดให้แต่พัดทั้งคืนก็คงไม่ไหวอ่ะ ก็เลย ปลดกระดุมออก หน่อย
ร้อนมันก็ไม่เปิดแอร์ดิมาเปิดกระดุมกูทำไมอ่ะ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
มีขนมอันไหนบ้างครับที่ไม่มีถั่วพอดีแฟนผมแพ้ถั่วครับ
มีหลายอย่างเลยครับมี lemon tart apple tart เค้กช็อกโกแลตเครปเค้กชีสเค้ก crème brûlée แล้วก็เอแคร์ครับแต่ว่าเอแคร์เนี่ยทานได้ทุกชนิดนะครับยกเว้นเอแคร์คาราเมลเพราะว่ามีถั่วฮาเซลนัทครับ
อ๋อ ครับแล้วอันเนี้ยครับ
ฟินองเซีย ทานได้ครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นผมเอานี่แล้วกันละครับ
เอากี่ชิ้นดีครับ
เอามาสี่ชิ้นแล้วกันครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
อะไรของคุณเนี่ย
ผมต่างหากที่ต้องถามคุณ คุณไม่รู้เหรอ ว่าฟินองเซียเนี่ยมีอัลมอนด์ด้วย
ขอโทษครับผมจำผิดเองครับ
เฮ้ยคุณเนี่ยเรื่องแค่นี้คุณก็ไม่รู้เหรอ ถ้าเขาไม่เตือนเนี่ยแฟนผมกินไปอ่ะแฟนผมตายเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
การทำขนมเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเชฟหรอกคุณ คนเป็นเจ้าของร้าน ก็ต้องเข้าใจ และศึกษาด้วย มาเจอแบบนี้เนี่ยผมยิ่งรู้สึกว่า คุณไม่เหมาะสมที่จะทำงานกับเบียร์เลย
คืนนี้กูจะต้องจำส่วนผสมของขนมฝรั่งเศสทั้งหมดให้ได้ กูจะต้องเป็นเจ้าของร้านที่หล่อ และ perfect ที่สุด เพราะฉะนั้นมึงกับพี่ภูช่วยติวให้กูด้วย
เดี๋ยวนะครับ ทั้งหมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่ ผมจะต้องเป็นเจ้าของร้านที่ดีกว่าไอชองให้เวียมันเห็น เวียมันจะได้อยู่ที่ร้านเราต่อ
งั้นมาติวกันเถอะลุง
ช่วยกันก่อนเด้
คาเฟ่
ครีมไขมัน นมกาแฟบดธรรมชาติ น้ำตาล
ถูกต้องครับ พร้อมไหมครับนายน้อย
พร้อม
ไป
มากระลอง
ไข่ขาวน้ำตาลไอซิ่ง ผงอัลมอนด์ เกลือ
เย้เทบูเล่
ไข่แดงน้ำตาลนมเกลือ เฮฟวี่ครีม อะไรวะอะไรวะ วานิลา
ถูกต้อง ไปครับไปครับ
กูต้องชิมจริงเหรอวะ
ก็ถ้าไม่ชิมแล้วจะรู้เหรอว่าแต่ละรสชาติมันต่างกันยังไง น้ำตาลแต่ละอย่างเนี่ย รสชาติมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ได้วะ
ลุงนายน้อยครับ
ไหวปะเนี่ยลุง เชฟไม่รับสายเหรอลุง
ทำไมยังไม่กลับอีกวะ แล้วอย่างนี้เราจะทำกานาเล่ขายทันปีใหม่เหรอ
คุณเวียน่าจะมาแล้วครับ หมูน้อยพิกเลต
อ้าว
คืนนี้หนูขอมานอนค้างที่นี่1 คืนนะคะ
บอกแม่แล้วเหรอครับ
ครั้งนี้หนูขออนุญาตคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหนูก็อยากจะมาช่วยพี่ๆทำคานาเล่ด้วย
งั้นขอมีฮูก่อนหนึ่งทีนะครับ
กูว่ามันคงต้องทำเองแล้วว่ะกระทิง
หา เอาจริงดิลุง แต่การนาเล่มันทำยากนะลุง
แต่เราจะหวังพึ่งแต่เวียคนเดียวไม่ได้นะเว้ย เราต้องพึ่งตัวเองบ้างอะ ไม่งั้นก็คงทำให้เวียอยู่ต่อไม่ได้อะ
พวกเราช่วยๆกันทำเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
อ๋อ มันคือก้านอบเชยอะ ช่วยเพิ่มความซับซ้อนให้รสชาติ และยังเข้ากันได้ดีกับรสชาติของน้ำส้ม
โห พี่กระทิงเก่งจังเลยค่ะ สุดยอด
มา เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
เป็นไงครับ
ก็อร่อยดีนะ แต่มันยังอร่อยได้มากกว่านี้อ่ะ
หนูมีตัวช่วยค่ะ ต้องอร่อยแน่นอนค่ะ
การที่ฆาตกรกลับมาก่อเหตุ หลังจากที่ไม่ได้ลงมือมาเกือบ 21 ปี แปลว่าต้องมีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างแน่ๆ
เป็นไปได้นะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น copycat
ฆาตกรเลียนแบบ เฮ้ยประเด็นนี้น่าสนใจมาก
แล้วเมื่อ 21 ปีก่อน พ่อกับแม่พอจะจำได้ไหมคะว่ามีใครเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีบ้าง
ตำรวจเขาก็สันนิษฐานไปทั่วนะ แล้วมันก็ไม่มีหลักฐานอะไร เชื่อมโยงเลยใช่ไหมพ่อ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ
ใช่ไม่มีไม่รู้
เออ หนูน่าจะลืมแฟ้มบางส่วนไว้ข้างบนนะคะ เดี๋ยวหนูมานะคะ
พ่อคิดว่า คนร้ายมันจะใช่คนเดียวกับที่เราคิดไหม
แอบคิดอยู่เหมือนกันน่ะ เพราะวิธีการของมันเนี่ย คล้ายกันมากเลยนะ
ใช่
นี่มันเหมือนกับเมื่อ21 ปีก่อนเลยนะเนี่ยแม่
แม่กลัวจังเลยอะพ่อ
มาดาม
จริงๆ แม่กลัวว่าเราสองคนเนี่ยจะเป็นต้นตอที่ทำให้เด็กทุกคนต้องตายอะ คือฉันไปค้นดูข่าวเมื่อ20 ปีก่อนนะคะ คดีนี้มีเด็กคนหนึ่งรอดชีวิตออกมาได้เหมือนกันและคุณคือเด็กคนนั้น